เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับกิบแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลง rank แปดสิบห้า ดาวกับ Tel'Annas นะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าผมก็เล่นมาหลายเกมจนได้เขาเรียกว่าเซตไอเทมที่ค่อนข้างเหมาะกับเทลใน patch นี้นะครับผมก็จะเป็นดาบบิทเบดดาบคีเฟเนทูมูลาแล้วก็ก่อเกิดนะครับผมพลังแฝงเนี่ยผมใช้อันนี้นะหรือว่าจะเป็น Curse of Death ก็ได้นะครับผม ทำไมผมถึงออกเฟเนทูเร็วๆเพราะว่า คือตอนนี้Tel'Annas เนี่ยมันยิงแรงก็จริงนะ แต่การจบสกอร์ของ Tel'Annas มันทำไม่ได้เว้ยคือผมเล่นมาหลายเซตมากไม่ว่าจะเป็นเซตคีเซตตีเร็ว คือพอมันไม่มีเฟเนทูต้นเกมอ่ะมันยิงใครแบบปิดสกอร์ไม่ได้นะครับผมแล้วพอมันปิดสกอร์ไม่ได้ปุ๊บมันก็จะไม่เกิดนะครับ ผมก็เลยออกเป็น แบบว่าใช้ rune สิบหกนะคีสิบหกนะครับผมไม่ได้คีแรงนะ เอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยมันเลเวลสองมันเลเวลสองแต่เราก็ยิงเราเอ้ยไม่ใช่เรายิงมันเอ้ยเอ้ยเรายิงมันเจ็บกว่า <laughs> เออสมองสมสับสนแล้ว มาครับผมก็ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ เฮ้ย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 ซูก้ามาตกใจหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา อ๋อ โอ้โหอเลสเตอร์มาเว้ยโอ้ผมไม่ได้ดู map ว่ะโอ้ มาครับผมเอาใหม่เอาใหม่ผมจะตั้งใจเล่นแบบดีๆนะครับ <laughs> ยิงมังกรไปก่อน ไม่ให้มันตีเอ้ยซูก้าโผล่ว่ะเอาเอาลินดิดโผล่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเนี่ยเราเราดูเดี๋ยวคือต้นเกมอะเทวนามันยิงใครไม่เข้าหรอเอ้าสวยครับสวย หนึ่งคิวมาแล้วครับ ulti ไปหนึ่งทีเต็มเต็มหน้า สองคิวมาแล้วไงจังหวะนี้ลิกเตอร์มาเราเพนก่อนครับผมเล่น carry อย่างเทวนาหรือว่ายอนต้องหูตาเร็ว <laughs> เฮ้ยโอเมนตายโอ้โห คือเราเราเราเลื่อนโลแล้วเพื่อน ยิงท่าสองไปเอาจริงนะเทลเนี่ยผมคิดว่าเป็นตนที่ค่อนข้าง ใช้ในการแข่งเยอะมากนะครับแต่ใน rank เนี่ยคนใช้น้อยนะครับผม คือ ก็ต้องยืนดีๆนะครับตัวนี้ ถ้ายืนไม่ดีเราก็แบบแห้ง มาเอาเอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาแล้วครับมามายิงยิง ulti ให้โอ้ด้วงสวยว่ะ ลินดิด เรียบร้อยครับผมสามคิว เริ่มมาทีละนิดทีละนิด shutdown ด้วยเอาแล้วไง เดี๋ยวผมได้บิดบิดเบดเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ดาบคีนะครับซึ่งบิดเบดเนี่ยมันก็ ผมคิดว่ามันค่อนข้างเหมาะกับเทวนัทใน patch นี้นะ เพราะว่าใครจำได้ก็คือเมื่อประมาณสอง patch ที่แล้วเทวนัทโดน nerf การคีไปนะครับ มันก็เลยแบบต่อให้เล่นสาย full คีอ่ะมันก็ยังแบบแรงไม่สุดนะครับผม ก็เลยออกบิดเบดมาทดแทน damage ดีกว่าผมว่านะครับ มา ด้านบน ด้านบนไถมาได้ไหมซูเปอร์แมน ดูเหมือนจะไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอาอยู่กันอย่างนี้ เอ้า อยู่กันสามคน ไออเลสเตอร์ไปยืนในหญ้าไง ผมก็เลยยิง ulti เข้าหญ้าไปเลย แต่ไม่รู้นะว่ามีอยู่สามคนนะครับผม แสดงว่ามันดักไว้ อ่าอ่าซูก้าโดนปิดนะ ซูก้าโลมมิ่งใช่ไหมเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเนี่ย น่าจะโลมมิ่งนะ เพราะว่าลิกเตอร์อยู่เลน off นะครับ อ้าว เรียบร้อยอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม และยิงเร็วมากนะ Tel'Annas patch นี้นะครับ แบบพอยิงกับท่าหนึ่งแต่นี่คือแบบยิงเร็วมาก มอลอแปลว่าสลับ <laughs> จะพิมพ์ว่าสอรอนะครับผม ไม่ทันแล้ว ยิงดีด อุ้ยหือโอ้มวยไทยออกมาสวยมากครับเพื่อน ขอบคุณมาก เรายิง ulti ช่วยเพื่อน โอ้โห ดวงแตกว่ะ ไป เดี๋ยวผมไปเล่นเลนล่าง เลนล่างก็น่าจะได้ป้อมแล้วมั้งอย่างนี้นะครับ โอเมนมันซอยป้อมแล้ว เฮ้ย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 ฝั่งเราในป่าในป่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย ซูก้ามันเห็นเราปะเนี่ย เราเลือดน้อยนะครับ ซูก้ามันขโมยเราแล้ว โอเค ซูก้ามันไม่เห็น ยังไงครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยตายกลางอากาศไปหนึ่งที <laughs> เดี๋ยวรอได้ดาบคีนะครับ แล้วก็ ถ้าได้เฟเนทูนี่คือยิงใครก็แตกหมดเลยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันตัวบางๆเยอะนะ เฮ้ย มันจับว่ะ ดีนะป้อมไม่ตีด้วง เกือบตายด้วงเอ้ย คือเซตนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าเกิดค่อนข้างเร็วนะครับผม ลองมาใช้กันดูได้นะสำหรับบิสเบดแล้วก็ดาบคีแล้วก็เฟเนทูนะ ตอนนี้ก็ได้ดาบคีแล้วนะครับ ขอฟาร์มอีกนิดนึงประมาณร้อยโก ด้านบน เดินตามซูเปอร์แมนปลอดภัยครับผม ยังไงซูเปอร์แมนก็นับ อ้าว โดนจับ ยิงนัดเดียวเราก็ได้ kill ครับ <laughs> เอาเฮ้ย โอ้โห มาดิ ยิง สวยอยู่ เอาลิกเตอร์ฟิกงั้น โอ้โห ล้างสวยว่ะซุป ขอบคุณมาก อืม ยิงท่าสองไป เรียบร้อย คือตอนนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้นะครับ ว่าเวลาผมตีธรรมตีท่าหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตีใส่มันอ่ะ มันจะคีอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะครับสำหรับกายภาพแล้วก็มี damage เวทมาด้วยนะครับ เวลาเรากดท่าหนึ่งนะ ซึ่งมันก็ตกแล้วประมาณดอกละประมาณพันนิดๆนะครับ โอ้โหคีพันแปดหน้าสั่นว่ะ โอ้ เราเห็นได้ว่ามันก็ยังไม่ได้ไม่ได้คีแรงมากนะสำหรับ Tel'Annas ใน patch นี้นะครับ มาครับผม ด้านล่างกับโอเมน เดินตามซุปหมาไม่กัดแน่นอน คือซุปนี่แบบเปิดยากให้ดีนะเอาจริงถ้าสมมติใครสังเกตดีๆเล่นคนที่เล่นซูเปอร์แมนเนี่ยเขาเปิดยากให้ผมตลอดเลยนะ ทำให้แบบว่าเล่นง่ายนะครับเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางเอาแล้วไงครับ เฮ้ยเฮ้ย ulti ช่วยไปก่อนอ้าวตายนั่นนะซุปอะยังไม่อ้าวซุปตายครับผม อุ้ยเรายิงเจ็บเหมือนกันอ้าวมวย ulti ยังไงบ้างน่ะอ้าวตายอีก อ้าว ขอยิงตัวนี้ก่อน สวยอยู่ เราก็จะได้เฟนเนทูแล้วนะอีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับอีกประมาณ หนึ่งพัน โก ผมบอกเลยว่าขอแค่สามชิ้น Tel'Annas ตัวนี้ก็เก่งแล้วนะครับผม <laughs> คือหลายๆคนจะแบบติดติดการเล่น Tel'Annas แบบสายขี้นะครับอุ้ย ตายมาแล้วน่ะ แต่เอาจริงสายขี้ในแผ่นเนี้ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะครับคือผมเล่นก็เล่นมาหลายเกมแล้วรู้สึกว่าสายขี้เนี่ยได้ยิงแต่ไม่ได้คิวนะครับผมนั่นคือปัญหาของมันนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการออกเฟนเนทูนี่คือยังไงก็ปิด score kill ได้ง่ายๆนะครับ ดีกว่า
The cosmic
โอเมนบอกว่าดากดิ <laughs> ใครเข้าใจคำว่าดากนี่คือแบบมันจะรู้เรื่องเลยนะว่ามันฮานะครับผม <laughs> มาครับผมเรามาตีดากกันดีกว่านะครับ เอ้ยได้มังกรมาแล้วนะครับผมคือตอนนี้ผมบอกเลยว่าเอ๊ะไข่ประมาณห้าสิบโกได้สวยครับผมของเฟนเนทูมาแล้วขอแค่สามชิ้นเพื่อนๆมาเราบอกว่าเล่นล่างดีกว่า ปล่อยมังกรล่างเพื่อน ไม่มีใครมาล่างเลยอ่ะ เออทำไมเขาเดินบนกันหมดเลยอ่ะ
Don't be afraid of the dark.
เอ้า โอเมน ล่างนะ เอ้าเขาบวกกันด้านบนอ้าวนี่ไงก็เป็นกันอย่างเงี้ยพอเกมนำมันก็อย่างเงี้ยอ้าวกดยอมแพ้อีกอืม ให้มันได้อย่างนี้สิลูก <laughs> พอเกมนำเองก็โยนเกินเกิน
I've got all the time in the world.
มาเดี๋ยวผมจะปล่อยด้านล่างแล้วนะผมไม่รอแล้วเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอเลสเตอร์ฟิกเอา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 ยิงกันตีสวนไปหนึ่งทีอย่าเอาดวงเข้าปิดหลังเอาตายกันหมดอย่างนี้ ยังไง เอาตายกันหมดเลยว่ะแต่อเลสเตอร์กดเกิดมา ลิกเตอร์ตายครับผมมันตายสาม โอเคตอนนี้เนี่ยพอมีเป็นทูเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าผมคีนัดหนึ่งเนี่ยประมาณพันห้าบวกกับมี damage เวทประมาณพันนี่นัดประมาณสองพันได้เลยนะ ถือว่าแรงเอาเรื่องนะตั้งแต่มีของชิ้นใหญ่มา เดี๋ยวโอ้โหมันตายหมดแล้วเอ้ยแต่มันจะเกิดอยู่นะ ขอคิวหน่อยขอคิวหน่อยเอ้ยโอ้โหมันเคลียร์ creep ได้ว่ะ <laughs> เมื่อกี้เรายิงคาเฟนี่สองพันนะเอาดิเอาดิ โอ้โหชูก้ามายังไงจังหวะนี้เราซอยเรา assist ไปสิบสามเราเป็น carry roaming โอ้ creep หมดว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราดันกลางเราดันกลาง โอเคได้ป้อมมาแล้วนะครับ ยังไงจังหวะนี้เพื่อนบอกว่าถอยเอาแต่ไม่ถอยแล้วโอเมนเรายิงไปครับผมตัวฟรีหนึ่งตัว ลิกเตอร์เอาลิกเตอร์แตกผม assist ไปสิบสี่ว่ะ เอาเอาอเลสเตอร์ยังไงหนึ่งสองสาม สามนัดตาย โคตรเร็ว เฮ้ยแรงมากเฮ้ยคาเฟนี่มาว่ะคาเฟนี่เกิดอยู่นะ ผมก็ครึ่งหลอดแล้ว ขอยิงหน่อยคาเฟนี่ ในถ้าไม่จบก่อนนะน่าจะได้อีกศพนะครับผม ก็ถือว่าเล่นสนุกดีนะ Tel'Annas ใน rank แปดสิบดาวนี่ถ้าสมมุติว่าเรายืนดีๆแล้วก็ออกเซตได้ ถึง Fenrir Tooth เนี่ยก็ ยิงแรงเอาเรื่องนะครับได้เหรียญทอง carry ด้วยว่ะ นี่ผมเป็นเหรียญทองคนเดียว สิบสี่จุดหก นะครับผมค่อนข้างโอเคเลยนะ ทำ damage ไปเท่าไหร่เนี่ย แปดหมื่นหกพัน ในสิบเอ็ดนาทีก็ถือว่าเยอะนะครับผม สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของทีมนะครับ อือหืออ่ะยังไงก็ไปลองดูกันได้นะครับผมสำหรับเซตของ Tel'Annas เซตนี้นะครับผมว่าเซตนี้ค่อนข้าง work สุดแล้วหลังจากที่แบบว่าได้ลองเล่นมาประมาณ สามสี่ เกมนะครับผม คือเซตอื่นเนี่ยยิงยิงแรงนั่นแหละแต่มันปิดสกอร์ไม่ได้อะเพื่อนๆ แต่ถ้าเซตเนี้ยปิดได้อยู่นะครับผมก็ไปลองดูกันได้นะครับสำหรับ Tel'Annas นะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ